มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ 18 ของเดือนเมษายนปี 2566 จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นหมวดธรรมที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสถามหมู่ภิกษุ หรือตรัสถามผู้ ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป วันนี้เธอทำอะไรอยู่ เป็นบุญหรือเป็นบาป นะ พระองค์ก็จะทรงใช้คำนี้ถามหมู่ภิกษุ คราวนี้ถ้าเราทั้งหลายเนี่ย <coughs> ไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้ฟังธรรมะ เราก็จะไม่เข้าใจว่าอะไรที่เรียกว่าเป็นบุญ แล้วก็อะไรที่เรียกว่าเป็นบาป ในสิ่งที่เป็นบุญพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการเจริญกุศลราศีคือการเจริญอานาปานสตินั้นเป็นบุญ เป็นส่วนแห่งความเบาเป็นส่วนแห่งความดี นะสิ่งใดที่เป็นบาป <coughs> คือ หมกมุ่นอยู่ในกามคุณทั้งห้า มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่กล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้กามเป็นเหมือนความฝันเป็นเหมือน <coughs> สุนัขแทะกระดูกเป็นเหมือนต้นไม้ผลไม้ป่าเป็นเหมือน ของที่ยืมเขามาเป็นเหมือนนก คาบชิ้นเนื้อเป็นเหมือน <coughs> หลุมฐานเพลิง ในกามคุณทั้งห้าที่เรากำลังลุ่มหลงอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ มันมีโทษนะมันมีสุขน้อยแต่มันมีโทษมาก อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเมื่อเราเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้ <coughs> เราจะได้ตั้งมั่นอยู่แต่เป็นบุญบุญที่ไม่เสียสตังค์ก็คือการเจริญอานาปานสติ แค่นี้ขยับก็มาอีกนิดหนึ่งมาถึงญาติโยมทั้งหลาย ที่อยากจะทำบุญนะ เดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันเติมบุญ เป๋าตุงเป๋าบุญต่างๆสามารถทำบุญผ่านแอปพลิเคชันนี้สู่วัดได้ หรือจะเข้าสู่หน่วยบริจาคของวัดก็ได้ ทำบุญด้วยการถวายปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าก่อสร้าง วิหารเจดีย์ หรือ <coughs> ที่เผาศพหรือศาลาพักศพอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่ง บริจาคเพื่อให้ทำกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในวัด อันนี้เรียกว่าเป็นการให้ทาน ในการสละทรัพย์ของผู้ที่อยู่ครองเรือน ผู้ที่อยู่ครองเรือนมีโภคทรัพย์สมบัติซึ่งแสวงหา ได้มากน้อย ก็ต่างกัน แต่ เราทั้งหลาย <coughs> มักจะหลงยึดหลงกอดทรัพย์สมบัตินั้นว่าเป็นของเรา แต่พระองค์ทรงเห็นว่าการยึดการถือไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักบริจาคนั้น <coughs> มันเป็นความทุกข์ นะ มันเป็นความทุกข์แล้วมันเป็นเหตุทำให้ไปทุกขติคือไปสู่ที่ คติในการหลังจากการตายแล้วไปเกิดในทางไม่ดีอย่างเงี้ย <coughs> ผมก็ทรงสอนให้แก้วิธี ตนีด้วยการหัดบริจาค ให้กับพ่อกับแม่ กับบุตรกับภรรยาอันนี้โดนบังคับให้อยู่แล้วกับลูกกับหลานกับบุตรภรรยานี่มันเป็นโดนบังคับให้ แต่ให้กับ <coughs> พระสงฆ์พระเจ้าให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ยิ่งสูงยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นเราทั้งหลาย ต้องฝึกอย่างนี้คราวนี้เราจะทำยังไงล่ะจิตใจเราไม่เคยให้เนี่ย มันตนีโยม มันจะคิดไม่อยากให้หรอกหวงกั้น แต่ถึงจะหวงกั้นขนาดไหนพอในที่สุดหลังจากละสังขารไปก็เอาไปไม่ได้ อาตมาเห็นโยมบางคน <coughs> มีเงินมีทองเยอะมาก เอาใส่หมอนไว้บ้างใส่ที่นอนไว้บ้าง เอาไว้บนเตียงบ้าง เยอะแยะไปหมดแล้วเสร็จแล้วตายก็เอาไปไม่ได้ตอนอยู่ก็อยู่แบบอดๆอยากๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่สมบัติแต่พุทธศาสนาสอนให้เห็นโทษของการมีทรัพย์สมบัติว่า <coughs> มันมีแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่า หวงกั้นเห็นไหมพระองค์ก็ทรงสอนบอกวิธีให้รู้จักบริจาค เช่นบริจาคปัจจัยข้าวของอาหาร นะที่จะไปถวายพระสงฆ์พระเจ้าบ้างเป็นสาธารณวัตถุบ้าง เป็นญาติพีบ้างเทวดาพีบ้างแก่ พระราชาบ้างแก่แผ่นดินบ้างอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ในสิ่งเหล่านี้แหละเป็นความดี ความดีระดับต้นๆก็คือหมั่นให้ทานนี่แหละ พอขึ้นมาระดับกลางก็รู้จักสมาทานศีล ศีลห้าข้อเนี่ย ถ้าโยมสามารถตั้งใจสมาทานได้เนี่ยมันเป็นบุญ มันเป็นบุญที่เรียกว่าเบาพร้อมนะคำว่าบุญเนี่ย ปุญญะปุญญะปุญญะนี่แปลว่าบุญบุญก็คือ เป็นกิริยาการกระทำอันหนึ่งที่เป็นไปเพื่อความเบาพร้อม พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับราหุลว่าราหุล กรรมอันใดก็ตามที่เธอพิจารณาแล้วแล้วเล่าเล่า ทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตาม เมื่อพิจารณาแล้วแล้วเล่าเล่าแล้วว่ากรรมนี้ที่กระทำลงไปแล้ว ตัวเองก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนกรรมนี้เป็นกรรมดี เป็นบุญ เป็นความเต็มรอบ นำมาซึ่งความ เป็นผู้มี ยศมีอธิปไตยมีอายุมีวรรณะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ฉะนั้น <coughs> บุญ นอกจากจะให้สิ่งของแล้ว ที่เราไม่ต้องเสียตังค์ก็คือการตั้งใจสมาทานศีลหรือการเจริญสมถภาวนา แต่ถ้าเราเจริญสมถภาวนาอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำบุญอย่างที่อื่นนะหรือ มันก็ไม่ใช่เพราะว่าในเรื่องของกระบวนการแบ่งปันทรัพย์ พระเจ้าทรงตรัสให้แบ่งเป็น4ฐาน คือฐานที่1ที่ดูแลตัวเอง ดูแลบุตรภรรยา2ดูแลมารดาบิดา3มิตรสหายข้าทาสกรรมกร4ได้มีโอกาสแบ่งปันให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือพระสงฆ์พระเจ้า แบ่งทานให้ได้4ส่วนให้พอๆกันอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็อย่าใช้จ่ายทรัพย์ ทำยังไงพระเจ้าทรง ตรัสว่าให้เป็นเหมือน คนที่ค้าขายด้วยตาชั่ง หรือลูกมือของคนขาย เราจะรู้เลยว่าหยิบสิ่งของนี้ใส่ตาชั่งจะรู้ว่ามันขาดเท่าไหร่มันเกินเท่าไหร่ อันเราใช้จ่ายทรัพย์อย่าให้เกินรายได้ ถ้าทำจ่ายทรัพย์ไม่ให้เกินรายได้แต่ให้มันเพิ่มอยู่เสมอ อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้จักการบริหารทรัพย์ แต่ถ้าเราใช้จ่ายทรัพย์เกินตัว ไม่รู้จักบริหารทรัพย์ ทุกข์ก็จะตามมา พระองค์ทรงตรัสว่าคนบางคนใช้ทรัพย์ที่หามาได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ไปกินเหล้าเมายาสนุกสนานเล่นการพนัน กิน ใช้สอยทรัพย์กินเหมือนผลกินเหมือนกินผลมะเดื่อ คือกินทิ้งๆขว้างๆนั่นเองนะ อันนี้หลักเหตุหลักการหลักนี้ <coughs> เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยมชีวิตไม่ใช่จะเป็นของยั่งยืน นี่ก็ตายมาหลายคนในเทศกาลสงกรานต์นี่ก็ ตายไปแล้ว1ศพ2ศพบางที่ตำบลหนองขนกก็1ศพ <coughs> บาดเจ็บอีกอะไรอีกก็มีนะ เนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องรอแก่แล้วต้องตายบางทีมันยังไม่ทันแก่มากก็ตายอย่างเงี้ย นั้นเราอย่ามัวประมาท คำว่าประมาทนะโยม <coughs> มันกำกวมเหมือนกันภาษาไทย ถ้าบอกว่าประมาท แม้คนนี้มาประมาทเรามาดูถูกเราเห็นไหม ประมาทของชาวบ้านเนี่ยมาดูถูกมาประมาทเรา มาด่าเราหรือมาเหยียดหยามเราเนี่ยคำว่าประมาทเห็นไหม แต่ประมาทของพุทธเจ้าคือผู้ที่ไม่สำรวมอินทรีย์ คือไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนี้พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นผู้ประมาทเห็นไหม เห็นไหมเราไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราชื่อว่าเป็นผู้ประมาท เนี่ยประมาทอย่างนี้เอาไม่สำรวมตาไงเอากระตาก็เที่ยวไปมองแต่เรื่องคนอื่นดูแต่เรื่องคนอื่นรู้แต่เรื่องคนอื่นอะไรเงี้ย พระองค์ทรงตรัสว่าประมาทแล้ว ให้ดูตัวเองให้หลับตาให้เห็น ลมหายใจเข้าหายใจออกให้รู้ว่าเหตุของตามันเป็นอย่างนี้ ถ้าตาเห็นรูปแล้วตาก็จะเป็นเหตุเป็นธรรมให้เกิดธรรมข้อต่อไปคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็จะเกิดขึ้น จากการที่มีตาเนี่ย ผมก็ทรงตาเนี่ยเพราะตาเป็นเหตุและจึงทำให้มีเหตุที่เกิดมาจากตา อยากได้สิ่งของแม่โยมก็ไปเที่ยวเดินไปเที่ยวชม ดูโน่นดูนี่พอเห็นแล้วเกิดความชอบใจคือพระเจ้าครับเพราะตาเห็นรูป เพราะมีตามีรูปมีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้รูปจึงปรากฏที่ตาเมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้ว ทำข้อต่อไปคือชอบและไม่ชอบก็เกิดขึ้น ถ้าชอบแล้วก็อยากได้ใช่ไหมพอได้แล้วก็เกิดการเป็น ราคะเป็นโทสะเป็นโมหะเป็นความหลงความตนีห่วงกั้นก็ตามมาเป็นชุดอันนี้เป็นธรรมที่เป็นเหตุ สิ่งเหล่านี้แหละเราไม่ค่อยพิจารณาจะไม่เห็นเลย นะแต่พุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณา โอ้วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เป็นบุญหรือเป็นบาปถ้าเป็นบุญเช่นการเจริญ สมถภาวนาการสมาทานศีลการรู้จักให้ทานแบ่งทาน แบ่งปันโอ้มันเป็นส่วนแห่งความดีเป็นส่วนแห่งบุญก็ทำต่อ ถ้าเป็นบาปทะเลาะวิวาท เบียดเบียนแย่งชิง อาฆาตแค้นผูกเวรจองเวรเป็นบาปไม่ควรทำ ไม่ควรทำ ถ้าเราทำชื่อว่าเป็นคนประมาทนะ เราไปประมาทอย่างเงี้ย นั้นเราก็ทำอย่างนี้ หลักธรรมของพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อใคร่ครวญให้ดีแล้วสอนที่ ตัวเรานั่นแหละให้รู้จัก ทำสิ่งที่ยอดกว่าสิ่งที่กระทำ นะให้เราบางทีเราให้ ทำบุญเนี่ยทำบุญแบบแฟชั่นนะอย่างเหมือนโยม ทำบุญแฟชั่นก็ซื้อสังฆทานใช่ไหมไปหาซื้อกระป๋อง สังฆทานที่เขาวางขายกันมา แต่มาแกะแล้วมาใช้ประโยชน์ไม่ได้มากเลย แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ กลับกลาย เสียเงินทองไปมากแต่ประโยชน์น้อยอย่างเงี้ย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายสังฆทานก็เหมือนกันต้องดู ถ้าโยมไม่รู้ก็โยมลองซื้อแล้วลองไปแกะดูเพื่อโยมจะได้ประโยชน์จากสังฆทานนั้นเท่าไหร่ สังฆทานแปลว่าทานที่มอบให้แก่สงฆ์ สงฆ์คือใครก็ผู้ที่อยู่ในวัดนั่นแหละ จะ1รูป2รูป3รูป4รูป5รูปหรือ10รูป100รูปก็ตามเพื่อไว้เป็นสาธารณประโยชน์เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเจ็บป่วย ค่าสังคมสงเคราะห์ค่า บูรณะบริหารอะไรก็ตามไอเนี่ยเรียกเป็นเพื่อสงฆ์ อันญาติโยมคิดว่าโอ้จะทำบุญกับบุคคลก็กลัวจะได้น้อยงั้นก็ถวายสงฆ์ เพราะที่วัดก็จะมีเงินกองกลางสงฆ์เนี่ยอย่างวัดป่าหนองไข่นกอามาก็ตั้งเป็นกองกลางเงินสงฆ์ที่โยมถวายมา ก็จะเอาเข้าเป็นโรงทาน ที่วัดป่าจะมีโรงทาน ตลอดนะทุกวันโกนนะทุกวันพระ แล้วก็โรงทานที่แจกกับผู้ที่จะมาผู้มากินข้าวผู้มาอาหารเราก็มีตลอดนะ ตามกำลังโยม ตามกำลังก็คือเราอยู่บ้านนอก เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยมากอาตมาอยู่วัดไม่ค่อยมีกิจนิมนต์ ปีหนึ่งก็นับครั้งได้มันก็มีมากช่วงเดือนเมษานี่แหละ นะนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีก็มีแต่บิณฑบาตฉันนะ ปีหนึ่งรายได้จากการกิจนิมนต์ก็ประมาณหมื่นหรือ20,000บางปี แต่ส่วนมากเป็นหลักหมื่น มันก็น้อยนะถ้าพูดถึงน้อยก็น้อยนะแต่เรามีเงินกองกลางสงฆ์เพื่อบริหารค่าน้ำค่าไฟมันก็จะเป็นส่วนที่ดี ทีนี้ส่วนเงินกฐินเงินผ้าป่า มันมีเจตนามาพร้อมคือหนึ่งเช่นเอามาสร้างตรงนั้นสร้างตรงนี้ไง อันนั้นก็เน้นไปที่สร้างอย่างเงี้ย ก็ขอให้โยมเข้าใจ ถ้าโยมคิดว่าอยากจะทำบุญเป็นสังฆทาน ก็มอบเป็นกองกลางสงฆ์ อย่างที่วัดป่าก็มีบัญชีของวัดนะวัดป่าเลย เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟไม่พออาตมาก็บอกกรรมการไปเบิกมา จ่ายค่าน้ำค่าไฟกันอย่างเงี้ย ที่วัดป่าก็เดือนหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 2,500 2,600 ต่อเดือน นี่ขนาดมีแผงโซลาร์เซลล์ประมาณ20เกือบ20ดวงนะ ก็จะใช้เดียวกับปั๊มน้ำนะ วันนี้ก็ขอโมทนากับญาติโยมทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมามีทั้งหมด7ท่านด้วยกัน เป็นคำถามนะที่พระเจ้าสองสามภิกษุ วันคืนล่วงไปล่วงไปเธอทำอะไรอยู่นะ วันเธอทำอะไรอยู่เป็นบุญหรือว่าเป็นบาป บุญก็รู้แล้วเนาะบาปก็รู้แล้วสิ่งใดที่มันเป็นบาปก็คือ มันเป็นเรื่องของอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเป็นสิ่งที่ไม่ดีพระเจ้าทรงสอนว่าให้ละซะ ให้ตั้งใจทำบุญเพราะในที่สุดทุกคนเกิดมา ต้องตาย เราอย่ามาสร้างเวรผูกเวรแก่กันและกันเลยอย่างเงี้ย เวรไหนๆย่อมระงับด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวรนะ เวรไหนเวรไหนๆไม่ระงับด้วยการผูกเวรจองเวรนะ นั้นก็ หยุดตรงที่ตัวเราเนี่ยไม่ผูกเวรไม่จองเวรไม่คิดพยาบาทไม่คิดเบียดเบียน ให้เข้าไป สละไปทิ้งไป ด้วยการเจริญลมหายใจที่เรียกว่าอานาปานสตินะ โยมทำเถอะ มันจะทุกข์จะยากขนาดไหนในที่สุดผ่านได้ หายใจเข้ายาวๆแล้วค่อยๆปล่อยออก นั่งขัดสมาธิก็ได้หรือจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นอนก็ได้ หายใจเข้ายาวๆแล้วค่อยปล่อยออก3 หน 10 หน 100 หนและ 1,000 หนทำไปเลย รับรองโยมจะได้เข้าใจหลักธรรมะที่แท้จริงที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นความทุกข์ที่ตามมาเพราะเรายึดถือจิตที่ไปยึดถือเป็นความทุกข์ เมื่อเราวางความยึดถือเราก็พ้นทุกข์นะ ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยธรรม และเป็นผู้ อยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็เจริญพร